ที่พี่เคยให้เราสืบเรื่องนักมวยที่ชื่อเอกอะเป็นไงบ้าง
นี่พี่พลอย พี่เป็นคนชวนผมมาเที่ยวแท้ๆแต่ดูเหมือนว่าพี่จะสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าผมอีกนะ
ก็อาร์ตก็รู้อะไรก็รีบบอกมาดิ พี่จะได้เอาเวลาที่เหลือสนใจแต่อาร์ตคนเดียวไงโอเคปะ
คือ พี่เอกเขาเคยเป็นนักมวยดาวรุ่ง แล้วก็เกือบจะได้เป็นนักมวยมืออาชีพ แต่ว่า พี่เอกเขาก็ ดันไปทำพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต
ทำผิดพลาดครั้งใหญ่เหรอทำอะไรอะ
แก ถูกตำรวจจับ
ถูกตำรวจจับเหรอ คดีอะไรอะ อาร์ตรู้อะไรก็บอกมาดีโดนคดีอะไร
ผมไม่รู้ ผมรู้มาแค่นี้แหละ
ทำอะไรอะ
ผมว่าหมดเวลาที่พี่จะมัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นแล้วนะ
ฮะ อาร์ตเฮ้ยทำอะไรอะเอามือถือพี่ไปโดนแบบนั้นได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่ เป็นบ้าของเธอวะ
พี่นั่นแหละที่เล่น เมื่อไหร่พี่จะเลิกเล่นกับความรู้สึกผมสักทีอะ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย คนที่พี่ควรจะสนใจที่สุดคือผมปะ
แต่พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ชอบให้ทำแบบนี้อย่าล้ำเส้นพี่ไม่ชอบให้ทำแบบนี้เข้าใจปะ
แล้วถ้าผมเบื่อที่จะต้องยืนรออยู่นอกเส้นของพี่แล้วอยากล้ำเส้นบ้างล่ะ ตอนแรกผมดีใจมากเลยนะที่พี่ชวนผมมาทะเลกันสองคน ผมคิดเอาไว้ว่าการมาทะเลครั้งเนี้ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามากขึ้นกว่าเดิม ทำไม หรือว่าพี่กลัวว่าถ้ารักผมแล้วจะขาดผมไม่ได้
น้อยๆหน่อย ถ้าเจ็บขึ้นมา พี่ไม่รับผิดชอบนะ
มันไม่มีอะไรต้องเจ็บหรอก ผมว่ามันสนุกมากกว่า ก็ไหนพี่เป็นคนบอกผมเอง ว่าอยากมีชีวิตที่มันสนุกสนุกไง โอเค ผมจะเล่นน้ำต่อ แต่ว่า ถ้าพี่พลอยกลัวไม่อยากจะเล่นกับผมแล้ว บอกผมได้นะ ผมจะได้ปล่อยพี่ไป
ปล่อยพี่ไป
ใช่ ตอนแรกที่ผมเจอพี่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันท้าทายมาก แล้วก็คิดไว้ว่าถ้าได้อยู่ใกล้ๆพี่ คงมีแต่เรื่องน่าตื่นเต้น แต่พอลองมาคิดคิดดูอีกทีแล้วก็ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้
หมายความว่าไง
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าผมตอนเนี้ย อาจจะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ไม่ได้แตกต่างอะไรจากผู้หญิงคนอื่น อย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้ก็ได้
นี่เธอดูถูกพี่เหรอ
ก็ถ้าผมดูผิด พี่ก็พิสูจน์ให้ผมเห็นดิ ว่าพี่ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดอยู่ตอนเนี้ย ทำไม ไม่กล้า
พี่กำลังคิดอยู่ ว่าคืนนี้จะเล่นอะไรให้เด็กมันสนุกดี
คุณวินิต คุณวินิตคะ คุณวินิต ให้ป้าตามหมอไหมคะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ ผมไหวครับ
โอเคค่ะงั้นมาค่ะเดี๋ยวป้าช่วยพยุงขึ้นนะคะมาค่ะ มาค่ะ อ่า
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทางที่เคยเป็นของเรา